สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ มันค่ะ มาพ้อกับสาวเจนอีกแล้ว สาวเจนกะ กินข้าวค่ะ กินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันกับสาวเจนนะคะ นี่กับข้าวของเรา นี่ค่ะ ทอดปลาส้ม นี่กับซุปหน่อไม้ค่ะ แล้วก็มีแจ่ว มีแจ่ว มีผัก
เร็ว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 ออกไปก่อนเร็วเร็ว
นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ มากินนำกันเด้อจ้า นี่ทอดปลาส้มนะคะ ทอดปลาส้มนี่ นี่ของโปรดสาวเจน ข้าวเม่าค่ะ ข้าวเม่า ข้าวเม่าค่ะ ข้าวเม่า กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
ยายเป็นคนขับ
ข้าวนำกันเด้อจ้ะ
หืมนี่พักใช่ไหมนี่
ข้าวด้วยกัน
เอาคุยกับกันก่อนนะมาน้องคุยกับกันมาน้องมาน้อง
อ้าวเซอร์ <laughs> ตก
มานี่มาคุยพี่มาคุยโทรศัพท์พี่
ตกค่ะมันตก มันตก
ก็นั่งหลังที่
จะเอายังพักเนาะบาดนี้
คุยกับไผ่ฮะ เอานอนนอนนอนเอาให้คุยนะ นอนลง นอนลง
อืม กินข้าวกับสาวเจนนะคะ นี่ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บค่ะข้าวมา เดี๋ยวนำตำนาน กินกับสาวเจนนะคะ
จ้าเร็ว
กินข้าวกับสาวเจนเด้อจ้ะ ข้าวสดค่ะ อืม
ยายบอกเขาปวดฉี่บอกว่าไปไหนไปดูนู้นนะถ้าปวดฉี่นะ บอกยายนะ
อืม
นะ เช้าอีกกี้อีกกี้
เดี๋ยวจ้าทุกคนเลยค่ะ
กี้
ทุกคนเลยนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
มันทำอะไรหรอ
อืม
ดูด้วยไหมเนี่ย
สาวเจนมากค่ะ กินข้าวมือก็ได้ค่ะเนี่ย
มาอยู่กับน้องสาวเด้อ
ข้าวเม่า เห็นยำไรกับซื้อไว้ตลอดนะคะ
ไปกดของยายหน่อยดิกดเลยหัน
ถุงละสิบบาทค่ะถือถือ สิบบาท
ก็คุย
กินกับปลา อืม อืม อืมค่ะพี่ดื้อเนี่ยนี่ นะคะ
อย่าปลั๊กไฟ
เดี๋ยวคนขี้ดื้อป่ะคะ ได้ผักปาก
พ่อไอ้ขวัญนะ จะคุยไหมนี่สับนี่โทรศัพท์นี่ น่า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 มันพิเรนแล้วพิเรนแล้วทำอะไรน่ะ
อยากนั่งผู้เดียวค่ะนี่นี่นะ
น่าน่าตกแล้วตกแล้ว
อือ อืมน่ะ <laughs> ขี้ดื้อกัน
เอา
เนี่ยค่ะ
เอามาเอาน้องเต่ามา
กำลังหลบกับยายนะคะ
อันนั้นโยนทิ้งเลยอันนี้นี่เอานี่พี่เล็กมาเอาน้องหมีกลับเลย แกอยู่ใส่บ่เอาแกหัน
ทราบค่ะ กุ้งปลาค่ะกุ้งปลา
รถเอารถอัน มาเลยมาเลยเอาบอกมาเลย
ขี้ดื้อค่ะ ขี้ดื้อน้อย ไปเป็นๆนะคะมีแต่อยากไป จ้าเป็นอยากไปใส่ค่ะไปเป็นเป็น
มองไม่เห็นแล้ว
มีแต่ให้ผ้าไป
ใส่นะพลอยขวัญอยู่ใส่นะ จะจะ จะเอ๋ ไม่อะไร
อืม
เอาอาสาพลอยขวัญอยู่ใส่นะพลอยขวัญอยู่ใส่ไปหาพลอยเห็น
ไม่ไม่
จะเอ๋นี่ดิ
อืม
พลอยขวัญอยู่ไหนนะอีนางอยู่ใส่เนาะไปเห็นได้เหรอ เห็นแต่น้องหมิวอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่นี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 ่
มากินข้าวนำกันด้วยจ้า
โอ้ยเออไม่บ่ยอแหละเออเมื่อย
อืม อืม
ทานเว้าน้ำก็คนขี้ดื้อ
กินข้าวด้วยกันนะคะ กินง่ายๆค่ะ กินกับข้าวง่ายๆนะคะ ถูกด้วยนะคะ ผสมกับ ถุงละสิบบาทค่ะผสมนะ สิบบาทจะจะได้สองชิ้น ชิ้นเนี่ย ชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะชิ้นใหญ่กว่านี้ ได้สองชิ้นค่ะสิบบาท ถูกด้วยอร่อยด้วยนะคะ
ใส่เนาะพลอยขวัญอยู่ใส่เนาะไปเห็นพลอยขวัญเนอะ
อืม อืม อยากกินน้ำปะ
ใส่อยู่ใส่จ้ะ อืมยังหนาวหนาวเออหนาวห่มผ้าห่มผ้าหนาว หนาว
นะคะ
หนาว
พุงปลาพุงปลา
เออหนาว กลางคืนเตะออกว้า
มาค่ะกินน้ำกันเด้อ
เห็นไหมน่ะ นั่นนั่น อืม นั่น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 เขาทำอะไรกันน่ะ นั่น ว้า ค่ะ
นี่กับ แดดคำนี้นะ แดดออกมาเนี่ย ขึ้นกับ บางคนสิตกเพิ่นบ่ตกค่ะ เพิ่นน่ะลมเด้ลมแห้งๆค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเลยนะคะ อืม หน่อไม้
ห่วย ดูดิดูดิ แก โบมาให้เดี๋ยวพี่โบฮะ
อืม
จะลงมาไม่ลงมาพี่โบพี่โบ
กาน้องพลอยขวัญนะคะกา เพิ่นมักค่ะ มาให้สาวเจนซื้อมาให้ เมื่อเช้านี้ก็ไปซื้อสี่สิบบาทนะคะสี่สี่อันนะคะสี่ถุง
ฟินเนี่ย เก่งนะเนี่ย เข้าฉากครั้งแรก
สี่สิบบาท
เจอฉากยากยังทำได้ดีขนาดนี้
อืม
นานๆทีจะเจอใครที่ตั้งใจขนาดนี้
อืม อืม
น้ำเนี่ย
ปีนึงละ
น้อง
อืม
พี่อาจจะเพิ่งเข้าวงการ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง น้ำสอน
<laughs>
อากาศสวยเนาะ
ต้องทำยังไง ทำกับพวกแฟนคลับยังไง ทำยังไงถึงจะมีกระแส แล้วก็ทำให้เราดัง มีงานในวงการไปตลอด
ตัวป่วนประจำบ้านนะคะตัวป่วน <chuckles>
ยังคงใหม่กับวงการนี้จริงๆนะ
อืม
ต้องรบกวนให้น้าช่วยสอนฟินหน่อยนะ
เนาะ
น้องฟินคะ
อืม
ครับ
เข้ากับสาวเจนเด้อค่ะ เจนจะอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวจะอิ่มแล้วค่ะ
ที่เจ็ดอยู่ด้านล่าง
อืม ค่ะ เรากินนะเองต่อ <laughs> ค่ะ อ่า สาวเจนก็อิ่มแล้ว แล้วก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ
นี่ดูเตานี่ดูนี่ให้แม่ นั่งลง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
ขา
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้ว เอฟ ซี ทุกคนอย่าข้ามโฆษณาสาวเจนนะคะ สาวเจนจะได้มีรายได้เด้อ
ไข่
ค่ะสำหรับคลิปนี้กับสาวเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ปลากินไข่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ